ก็สวัสดีกับวัยรุ่น Sea of Thieves ทั้งหลายด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับ Nickky Gaming นะฮะแล้วก็น้องๆเพื่อนๆนะครับในทีม ก็วันนี้นะครับผมนิกกี้แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเอ่อทำ Seabound Soul นะครับ Seabound Soul เป็นเอ่อเนื้อเรื่องของดาบวิญญาณนะครับ ซึ่งทำแล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็น ดาบวิญญาณนั่นเองนะครับคุณผู้ชม หน้าตาของดาบวิญญาณเนี่ยจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวยังไงคุณผู้ชมไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก็วิธีการทำสมุดอะไรต่างๆอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมและเพื่อนๆเนี่ยจะพาไปไขไปแกะไปอะไรทุกอย่างนะครับ ให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยฮะ ก็สำหรับเอ่อ quest Seabound Soul นะคุณผู้ชมก็เริ่มแรกเนี่ยนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยเอ่อมาที่เกาะ Shipwreck Bay นะครับ Shipwreck Bay เนี่ยเป็นเกาะที่เราจะต้องมาเอ่อปัก quest นะครับของ Seabound Soul หรือว่า quest ดาบวิญญาณนั่นเองหรือว่าเรือวิญญาณนั่นเองนะคุณผู้ชมก็ล่องเรือมาได้เลยนะครับ พิกัดจะอยู่ที่ เอ็ม สิบ นะฮะแหม แมวตัวนี้มันมาบังแผนที่นะ โอเคครับคุณผู้ชมเมื่อคุณผู้ชมเนี่ยมาถึงที่เกาะ Shipwreck Bay แล้วนะก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยมาที่จุดเอ่อเป็นซากเรือแตกนะครับ แล้วก็พร้อมกับป้ายนี้นะครับ แล้วให้คุณผู้ชมเนี่ยเดินเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะพบกับสมุดเล่มเขียวๆนะครับ เป็น เอ่อ quest Tall Tale นะครับ เป็น Tall Tale แยกออกมานะครับ ซึ่งชื่อของเขาเนี่ยจะชื่อ The Seabound Soul นั่นเองนะคุณผู้ชมก็ให้ทำการปัก ไปได้เลยนะฮะ ครับคุณผู้ชมเมื่อคุณผู้ชมเนี่ยทำการปักเอ่อ Tall Tale ไปแล้วนะครับ หรือว่า Seabound Soul ไปแล้วนะครับ ก็
Hold just a moment.
เขาจะเล่าเรื่องราวนะครับสำหรับเอ่อ
Ah, yes.
quest อันนี้ให้นะฮะ
I recognize a fellow pirate when I see him.
ก็ให้เราเนี่ยทำการ เอ่อรอก็ได้นะครับจะรอ
Allow me to introduce myself.
ดูเอ่อรอ อ่านก็ได้หรือว่าเรา
Sir Arthur Pendragon at your service.
จะขึ้นเรือไปเลยก็ได้นะครับ
Captain of the Black Witch, the Ray Marrow.
ตามใจคุณผู้ ชมนะ ก็นะคุณผู้ชม เมื่อคุณผู้ชมทำการปัก
Bound my soul to
quest แล้วเนี่ยนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยหันหลังมา นะครับก็จะพบกับ
I'd still be trapped in canvas if not for that strange fellow
journal นะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ ของ Seabound Soul นะครับเป็นสมุด
Bob Ray.
journal นะครับ
Catch that name.
ถ้าคุณผู้ชมเอ่ออยากทำให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณผู้ชมจะต้อง
Jumbo has set me loose.
ทำการอ่านหนังสือนะครับให้ครบห้าเล่มนะครับ
Now that I'm a free spirit,
แล้วก็เอ่อขุดสมบัติทั้งหมดสาม
so to speak,
ชิ้นนะครับ
I plan to make up for lost time and help other trapped souls across the Sea of Thieves.
ก็เดี๋ยวเราไปดู ต่อไปเลยครับว่า จะทำยัง ไงต่อนะครับสำหรับ quest อัน นี้นะฮะ
And thanks to your timely arrival,
โอเคครับคุณผู้ชมเมื่อคุณผู้ชมเนี่ยได้ทำการปัก quest ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยเอ่อกลับขึ้นเรือมาได้เลยนะครับ แล้วก็เอ่อสังเกตนะครับเอ่อรอบๆด้านทะเลของเรานะครับ ก็จะพบกับเอ่อเป็นเรือวิญญาณนะครับ ที่กำลังเอ่อยิงกันอยู่นะครับ ก็ให้เราเนี่ยเอ่อล่องเรือไปที่ เอ่อเรือวิญญาณกำลังยิงกันอยู่นะครับ ให้เราล่องเรือไปได้เลยนะครับ ก็เมื่อเรานะครับได้ทำการล่องเรือเข้ามาใกล้ๆกับเรือวิญญาณแล้วเนี่ยนะครับที่กำลังยิงกันอยู่เนี่ยเรือก็จะหายไปนะครับ แล้วก็จะ เอ่อไปเกิดที่ด้านหน้าของเราอีกนะครับ ก็ให้เราเนี่ยขับเรือตามไปเรื่อยๆนะครับ เรือเราเร็วไปปะวะ
อืม
เมื่อเราเข้าใกล้เรือวิญญาณครั้งที่สองนะครับ ก็จะปรากฏเรือเอ่อวิญญาณขึ้นมาทางด้านขวาอีกนะครับ ก็ให้เราเนี่ยเอ่อล่องเรือตามเรือวิญญาณไปเหมือนเช่นเคยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็เมื่อเราเนี่ยเอ่อตามเรือวิญญาณมาเรื่อยๆนะว่าคุณผู้ชมจะพบกับเรือวิญญาณที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีหัวเรือจมขึ้นมาแบบเนี้ยพุ่งขึ้นมาแบบเนี้ยนะฮะ ก็เมื่อเราถึงแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เราเนี่ยหยิบตะเกียงของ quest ขึ้นมานะครับโดยการกดตัว Q แล้วก็ space bar ค้างนะฮะ เลือกตะเกียงอันนี้ขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยให้คุณผู้ชมเนี่ยกระโดดกระโดดลงไปเลยนะฮะแล้วก็ อย่าลืมถือตะเกียงด้วยนะครับเป็นตะเกียงของ quest นะ เมื่อเราว่ายลงมาแล้วคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะเห็นกับเอ่อเป็นโจรสลัดผู้หญิงนะครับที่กำลังจม
โดนยิง
พื้นนะครับโดนยิงนะฮะโดนยิงนั่นเองนะคุณผู้ชม แล้วก็ที่ศพของเอ่อโจรสลัดผู้หญิงเนี่ยก็จะมีกะโหลกนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการเก็บขึ้นมานะครับแล้วก็ เอ่อว่ายน้ำขึ้นไปด้านบนนะฮะ จากนั้นนะให้คุณผู้ชมเนี่ยสังเกตจากจากที่เกาะนะครับรู้สึกว่าเกาะนี้จะเป็นเกาะคุกม้านะครับของผมนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าของคุณผู้ชมจะเป็นเกาะอะไรผมก็ ไม่ทราบว่ามันจะสุ่มหรือเปล่านะครับอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะฮะ ก็เมื่อเราเนี่ยได้เอ่อกะโหลกขึ้นแล้วเนี่ยก็ให้เราว่ายน้ำนะครับนำกะโหลกขึ้นไปให้กัปตัน เพนตากอนนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมเมื่อเอ่อกัปตันได้ทำการเอ่อพูดเล่าเรื่องราวอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ให้คุณผู้ชมเนี่ยเอ่อ กลับมาที่เรือนะครับแล้วก็เราก็จะได้เป็นแผ่นกระดาษหน้าต่อไปนั่นเองนะคุณผู้ชม ก็สำหรับ journal เล่มที่สองนะครับก็เป็นเกาะดังในรูปนะครับ
เจนอลเล่ม
Silver นะครับ ก็เมื่อเราขึ้นเกาะมาแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยเดินมานะครับระหว่างกลางที่จะมีหินแบบนี้นะครับ แล้วคุณผู้ชมจะพบกับถังนะครับถังบาเรลแล้วก็จะมี journal เล่มที่สองเนี่ย ตั้งอยู่นะครับก็ให้เราทำการอ่าน เมื่อคุณผู้ชมเนี่ยได้ทำการอ่าน journal เล่มที่สองไปแล้วนะครับ ที่เกาะ Silver นะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับเลยเรือมานิดนึงนะฮะที่เกาะ Third Rock นะครับ มันจะมีเอ่อเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเอ่อ artifact นะฮะหรือว่าเป็นสมบัติชิ้นเล็กๆนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดให้คุณผู้ชมดูนะ เป็นเอ่อ achievement ตัวนี้นะครับซึ่งเราเนี่ยการที่เราจะทำให้ครบสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะต้องไปขุดสมบัติ ดังในรูปเนี่ยนะครับทั้งหมดสามชิ้นนะครับก็สามชิ้นเนี่ยจะอยู่แตกต่างของแต่ละเกาะกันออกไปนะครับ เมื่อคุณผู้ชมเนี่ยขึ้นเกาะมาที่เอ่อ Third Rock แล้วนะครับก็ให้เราเนี่ย ชูตะเกียงของ quest ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการคลิกขวาค้างนะครับแล้วก็เดินหา เอ่อเป็นกระดูกวิญญาณแบบนี้นะครับที่กำลังฝังอะไรสักอย่างนะฮะ ก็ให้เราเนี่ยทำการขุดได้เลยนะครับ ก็นะครับคุณผู้ชมเมื่อคุณผู้ชมเนี่ยทำการ ไปเก็บ artifact นะครับที่เกาะ Third Rock แล้วนะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ย ล่องเรือแล่นลงมานะครับที่เกาะ Backbone นะครับ Backbone เนี่ยจะมีเอ่อ journal เล่มที่สามอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวให้เราล่องเรือไปนะฮะ ก็เมื่อคุณผู้ชมนะครับขึ้นเกาะเอ่อ Backbone มาแล้วนะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยวิ่งตรงขึ้นมานะครับด้านบนสุดของเกาะนะครับแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยจะพบกับเอ่อเป็นต้นไม้ที่เหมือนเป็นซากต้นไม้ที่ตายแล้วนะครับแล้วก็ ให้เราเนี่ยเดินมาด้านหลังของต้นไม้ครับก็จะพบกับ journal นะครับเล่มที่สามนะครับก็ให้ทำการอ่านให้เรียบร้อย มีจุดเสนอไหม
อ่ะเก็บ
เก็บใบเก็บใบ
อยากได้นี่ปะล่ะผมผมว่าไอ้นี่ก็สวยนะไอ้
โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับเอ่อ journal เล่มที่สี่นะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ย เอ่อเมื่อเราขึ้นเกาะมาแล้วนะครับก็ให้เราวิ่งตรงมานะครับ ก็จุดสังเกตนะครับจะเป็นเอ่อหินสามก้อนแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ย เดินมานะครับใกล้ๆต้น ต้นไม้นะครับแล้วก็ให้ทำการอ่าน journal นะครับเล่มที่สี่ โอเคครับคุณผู้ชมก็เมื่อเราเนี่ยได้ทำการเอ่อเก็บกะโหลกนำไปให้ของกัปตันแล้วเนี่ยนะครับแล้วเราก็จะได้เอ่อแผ่นกระดาษหน้าที่สิบสองมานะครับของผมเนี่ยจะเป็นเกาะเอ่อ Fisheries นะครับเอ่อสังเกตจากทางด้านขวาของหนังสือนะครับที่เป็นรูปนะครับก็เอ่อสำหรับเวสซีบาโซเนี่ยก็จะมีเกาะ Fisheries นะครับแล้วก็เกาะ คาเคนฟอลนะครับก็ของผมเนี่ยจะเป็น Fisheries นะครับ ในการที่คุณผู้ชมเนี่ยจะหาเรือวิญญาณได้ต่อนะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยล่องเรือมาที่เกาะ Fisheries นะครับแล้วก็ทำการวนนะครับวนเกาะนะครับ คือถ้าคุณผู้ชมวนถูกทางนะครับก็คุณผู้ชมก็จะมาพบกับเรือวิญญาณต่อไปแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยวนผิดทางเนี่ยก็ให้เอ่อวนกลับอีกด้านนึงสมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมเข้ามาจากทางด้านขวาแล้ววนไปขวานะครับแล้วเรือเรือเรามันไม่ยอมขึ้นนะครับเรือวิญญาณนะฮะ ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการวนไปด้านซ้ายแทนนะครับวนแบบนี้นะครับแล้วก็จะพบกับเอ่อเรือวิญญาณข้างหน้าแบบนี้นะครับ เอ่อเกาะคาเคนฟอลก็เหมือนกันนะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยวนแบบนี้เหมือนกันแล้วก็จะพบกับเรือวิญญาณที่คุณผู้ชมเนี่ยจะต้องขับเรือต่อไปด้านหน้านะครับ ก็จากที่ผมได้ไปศึกษามาเนี่ยแล้วก็ถามเพื่อนๆน้องๆมานะครับก็ เอ่อจะมีแค่สองเกาะนี้นะครับที่เขา fix มานะครับก็คือเกาะ Fisheries แล้วก็เอ่อคาเคนฟอลนะครับมีแค่สองเกาะนี้เท่านั้นนะฮะ โอเคคุณผู้ชมเมื่อเราเนี่ยเอ่อชนเรือวิญญาณแล้วนะครับก็ให้เราตามไปเรื่อยๆนะครับก็ เรือวิญญาณเนี่ยก็จะอยู่ด้านซ้ายนู่นนะครับก็เราขับเรือตามไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่าเมื่อเราตามมาเรื่อยๆนะคุณผู้ชมก็จะ
เวฟ
เอ่อต่อไปอีกนะครับ ก็นู่นนะฮะเป็นเรือนู้นนะครับผม
เนี่ย
โอเคครับคุณผู้ชมเมื่อคุณผู้ชมเนี่ยเอ่อตามเรือวิญญาณมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็จะมาพบกับเรือวิญญาณที่เอ่อเหมือนเขาจมนะครับ แล้วก็คล้ายๆกับเอ่อตอนแรกที่เราไปเอากะโหลกนะครับ แล้วก็มีเรือใหญ่แบบนี้นะครับ จอดอยู่ที่เกาะนะครับ จากนั้นเนี่ยให้ให้คุณผู้ชมนะทำการนำตะเกียง quest ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวาค้างนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยจะพบกับเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นภาพวิญญาณหรือว่าเป็นภาพเล่าเรื่องนะครับ ก็ให้เราเนี่ยเดินตามรอยเท้าไปได้เลยนะฮะ อ่าเมื่อเราเดินตามมาถึงสุดของรอยเท้าแล้วนะครับ ก็จะมีโจรสลัดโดนกะโหลกยิงนะฮะ ก็ให้เราเนี่ยทำการขุดนะครับ ตรงจุดที่เขาโดนยิงนะครับ ก็จะได้เป็นหัวกะโหลกมานั่นเองนะฮะ อ่าเมื่อคุณผู้ชมนะครับได้กะโหลกมาแล้วนะ ครับ ก็ให้เราเนี่ยยื่นไปให้
Another trapped soul.
กัปตันนะครับเหมือน
The touch of my blade should help.
เดิม นะฮะ เพื่อให้เขาปลดปล่อยดวงวิญญาณนะครับ ของลูกเรือของเขานั่นเองนะ
Bravo! Another trapped soul rescued from
โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับเอ่อ artifact นะครับ ชิ้นที่สองนะครับ ก็เป็นเกาะเอ่อ Cinder นะครับ อยู่พิกัดที่ ยู สิบสี่ นะครับผม ชูตะเกียงเวขึ้นมานะครับ เมื่อเราถึงเกาะแล้วนะครับ แล้วก็เดินหานะครับเอ่อเป็นโครงกระดูกนะครับกำลังเอ่อฝังนะครับ ก็ให้เราเนี่ยเดินฉายหาเอานะฮะ
เวฟขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนขึ้นขึ้นมากองก่อน เดี๋ยวแคปอะไรให้ดูเร็ว
ตัดไม้อยู่
เฮ้ยเดี๋ยวแคปอะไรให้ดูเร็ว
อ่า เราก็จะเจอจุดนะครับคุณผู้ชม
ไม้อยู่
ก็ทำการขุดนะฮะ
ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวแคปอะไรให้ดู
เก็บอะไรวะ
เอ้า โอ้โหถือ ไอ้เนี่ยเนี่ยส่งส่งไปละไอ้เหี้ย
สำหรับ Artifact นะครับ ชิ้นที่สามนะครับ ก็เป็นเกาะนี้เลยนะครับ ตามในคลิปเลยนะ หรือว่าเกาะโดนัทนั่นเองนะคุณผู้ชมผมเรียกว่าเกาะโดนัทนะ
เคยเห็นว่าเกาะฝุ่น วัยรุ่นเกาะฝุ่น
โอเคคุณผู้ชมเมื่อคุณผู้ชมนะครับเอ่อมาถึงที่เกาะแล้วเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ
โคตรเหี้ยเลย
ให้ใช้ตะเกียงนะฮะ เน้นตะเกียงเป็นหลักนะคุณผู้ชมสำหรับเอ่อ quest อันนี้นะฮะ
ตอนนี้เห็นเป็นไง
เราก็จะพบกับเอ่อกระดูกนะครับ
ดีไงถูกแล้ว
อ่าแล้วก็จะได้เป็น artifact นะครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับ ชิ้นที่สามนั่นเองนะครับผู้ชม สำหรับ artifact ทั้งสามชิ้นนี้นะครับผู้ชมคุณผู้ชมจะเอาเอาไปขายก็ได้นะครับ หรือว่าจะแค่ขุดก็ได้นะครับ ถ้าเราจะเอาแค่ผ่าน achievement หรือว่าผ่าน quest แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ แค่ขุดก็พอนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเอาไปขายนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปขายเนี่ยมันจะได้ราคาแพงไหมนะ แต่คิดว่าไม่น่าจะได้แพงเท่าไหร่นะ
เห็นเป็นไรวะอันนี้
โอเค โอเคครับคุณผู้ชมก็เมื่อเรานะครับได้เอ่อทำการปลดปล่อยวิญญาณนะครับ ดวงที่สองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยเอ่อจะได้เป็น เอ่อแผ่นกระดาษนะครับเป็นแผ่นที่สามนะครับเป็นหน้าที่สิบสี่นะครับ ในหน้าที่สิบสี่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมมันจะให้เราเนี่ยวนเกาะนะครับทั้งหมดสี่เกาะนะครับ ก็เกาะสี่เกาะเนี่ยจะมีดังนี้นะครับก็จะมี Ruby Falls นะครับ แล้วก็เกาะเอ่ออันเนี้ยนะครับเอ่อ Stone Rock นะครับ แล้วก็โมโลนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเกาะนะครับเป็นเกาะโมเทนแซนนะครับ
ไปเจอติดไฟแดงดิ
ก็เป็นสี่เกาะนี้นะครับ ก็ไม่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้เกาะไหนนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยให้ทำการขับเรือมาวนเกาะก่อนนะครับ พอเราวนเกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เรือวิญญาณเนี่ยก็จะขึ้นมานะครับ ก็ให้เราเนี่ยขับเรือตามไปตามเรือวิญญาณไปนะครับ
เออเจอแล้ว
ก็ทางนี้ทางนั้นเนี่ยเราไม่สามารถเอ่อลัดได้นะครับ เราไม่สามารถแบบลัดไปแบบว่าเอ่อไป Flintlock เลยเพื่อที่จะจบเอ่อ quest นี้เลยนะครับ มันไม่สามารถทำได้นะครับ ซึ่งเขาเนี่ยจะให้เราเนี่ยขับเรือมาวนตามเกาะที่เขากำหนดมาให้ในหนังสือนั่นเองนะครับผู้ชม ก็สำหรับผมเนี่ยก็จะเป็นเกาะอันนี้นะครับ เป็น Stone Rock นะครับ ก็วนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเรือวิญญาณขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เมื่อเราพบแล้วเนี่ยก็ขับเรือตามเรือวิญญาณไปเช่นเคยนะครับ
ตำรวจมา
วิธีการเอ่อตามเรือวิญญาณเนี่ยผมแนะนำให้เราเนี่ยขับเรือชนมันไปเลยนะครับ แบบผ่าน ผ่านเรือมันไปเลยนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่ได้แบบชนเรือวิญญาณมันไปเนี่ย บางทีเนี่ยเรือมันอาจจะยังอยู่ที่เดิมก็ได้นะฮะ
เนื้อคราเคนอยู่กับตัวทั้งสองชิ้นกินดีกว่า
โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับเอ่อเกาะที่เราจะจบ quest นะครับ ก็จะเป็นเกาะ Flintlock นะครับผมก็อย่างอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปข้างต้นนะครับว่าเราไม่สามารถเอ่อ ลัดได้นะครับ หรือว่าจะมาแบบจบ quest แบบเร็วๆแบบนี้ได้นะ ซึ่งเราจะต้องไปวนตามเกาะที่เขาได้กำหนดมาให้ก่อนนะครับ ก็เมื่อเรามาถึงเกาะ Flintlock แล้วเนี่ยนะครับ ก็ เอ่อผมแนะนำก่อนเลยนะครับ ให้เราไปอ่าน journal ก่อนนะครับ เป็น journal เล่มที่ห้านั่นเองนะคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมเมื่อเรามาถึงเกาะ Flintlock แล้วนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยเอ่อผมจะนับจากหน้าเรือของวิญญาณนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยนำเข็มทิศขึ้นมานะครับ แล้วก็เดินไปที่ทิศ N ของเกาะนะครับ ก็เดินขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็จะพบกับถังบาเรลนะครับ แล้วก็จะมี journal เล่มที่ห้าอยู่นะครับ ก็ให้ทำการอ่านให้เรียบร้อย อ่า แค่นี้นะครับ คุณผู้ชมก็จะปลดล็อก journal ทั้งห้าเล่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมเมื่อเรานะครับได้ทำการมาถึงเกาะที่
นั่นแหละ
Flintlock แล้วนะครับ แล้วก็พบเจอเรือวิญญาณแบบนี้ ก็เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมให้นำตะเกียงของ quest นะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวาค้างไว้นะครับ แล้วก็เดินตามรอยเท้าของบอสนะครับ ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็เราจะพบกับเอ่อเป็นขบวนศพนะครับ เหมือนกับว่าเขานำศพของกัปตันเนี่ยมาฝังนะฮะ รู้สึกว่าจะเป็นบอสเฟมไอ้ฟอร์ดแดงหรือเปล่านะ ผมไม่มั่นใจ ก็ทำการเดินตามไปเรื่อยๆนะฮะ
คนที่เอามาฝังในสุสานใครๆก็รู้จัก
อ่าเหรอ
โด่งดังจะตาย
<laughs> เออ
อืมเห็นหน้ากันอยู่ทุกวัน
ใช่ ก็มาถึงตรงนี้นะครับผู้ชมก็ให้ยืนรอสักนิดหน่อยนะครับ แล้วประตูถึงจะเปิดนะครับ ก็เมื่อประตูเปิดแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการส่องตะเกียงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปิดโลงศพขึ้นมานะฮะ
Way ahead.
แล้วก็ดึงหัวของกัปตันขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับย้อนกลับไปทางเดิมนะครับ ให้เราทำการสับสวิตช์นะครับ เพื่อจะออกไปด้านนอกนะฮะ
คุณคุณไหม ถือหัวถือหัวแล้วคุณคุณไหม
เออ
อะไรมันหายไปเห็นยัง
เออ ใช่ แล้วก็ให้เรานะครับทำการเคลียร์ wave เสร็จให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เคลียร์ให้เสร็จเลย อ่า เมื่อเราได้ทำการเคลียร์ wave เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับนำเอ่อกะโหลกนะครับ
Whoever they are.
มาให้กัปตันเพนตากอนนะฮะ เมื่อเรานำกะโหลกให้เอ่อกับกัปตันเพนตากอนแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็จะสำเร็จ quest เอ่อซีบาโซนะครับ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเอ่ออยากทำให้สำเร็จแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำ quest นะครับ ทั้งหมด สาม รอบนะครับ ซึ่งเป็น quest เอ่อซีบาโซสามรอบนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องไปขุด artifact หรือว่าสมุดนะครับ ก็คือคุณผู้ชมสามารถเดิน quest ตามเนื้อเรื่องมันได้เลยนะครับ ทำแบบนี้นะครับ สามรอบนะครับ ก็จะปลดล็อกเอ่อทั้งหมดนะครับ ของทั้งหมดนะครับ รวมถึง achievement ด้วยนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเอ่อซีบาโซนะครับก็ผมและเพื่อนๆเนี่ยก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไปเอ่อทำกันนะครับ แล้วก็จะ สำเร็จอย่างผมนะครับ ก็ใครสงสัยตรงไหนเอ่อติดติดตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรสอนอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงถ้ามีเวลาว่างนะครับ ก็จะทำทำได้ก็จะทำให้นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะติดตามผมและเพื่อนๆเนี่ยไปอีกนานๆนะครับ ก็ผมและเพื่อนๆเนี่ยจะพยายามทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็วันนี้ผมนิกกี้แล้วก็เบกกี้พีน็อตนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันในทะเลนะฮะ